เออ
เอานะครับวันนี้รายการ
สวัสดีครับ
Unbag นะฮะวันนี้เราก็จะมาเปิด Unbag กันนะครับผม
ครับ
อ่ารู้สึกว่าเก้าอี้มันนั่งไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะ
นั่นสินะ
นะฮะก็
รู้สึกหนักๆด้วยนะ
อ่าใช่ก็นั่งดีๆสิเฮ้ยโอเคนะฮะวันนี้ถุงตั้งอยู่แล้วมันมีอะไรอยู่ข้างในเนี่ยเฮ้ย
แข็งแรงแข็งแรง
เฮ้ย
นั่นก็คือ
โอเค
นี่
ก็เดี๋ยวเราจะไล่รีวิวไปทีละตัวเลยดูจากรูปลักษณ์ของทุกสิ่งที่วางอยู่บนโต๊ะนะฮะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำหรับผู้ชายนั้นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ดูจากการดีไซน์เนี่ยเรารู้เลยนะว่าขวดสำหรับผู้ชายทั้งหมดนะฮะ
โอเค มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหม
จากซ้ายสุดก่อนแล้วกัน
โอเค ตัวแรกเลยเป็น cotton pad เป็นสำลี
เป็นสำลีที่บางมากทำไมต้องบางรู้ไหมฮะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าถ้ามันหนาเนี่ยมันก็จะเป็นสำลีแผ่นใหญ่
คืออยากจะบอกว่าทำไมถึงต้องแผ่นบางนะครับ
อืม
บางทีเวลาที่เราต้องการที่จะเช็ดโทนเนอร์
อืม
เราไม่อยากจะเปลืองน้ำยาโทนเนอร์เยอะ
อ่าฮะ
การที่สำลีมันบางเนี่ยมันจะกินน้ำเนี่ยของน้ำโทนเนอร์น้อยแล้วมันก็จะไปแปะหน้าของเราได้
น้อย อ๋อ
โดยที่ไม่เปลือง นี่ครับ อ่ะให้ดู ให้ลองจับ
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้
อ่า มันจะเป็นเหมือนเนื้อแบบ
เฮ้ยมันเหมือน
แทบจะเป็นเหมือนเนื้อผ้าเลยด้วยซ้ำ
ผ้าเหมือนเนื้อผ้ามากเหมือนเนื้อผ้ามากนะฮะ
เดี๋ยวเราลองดึงให้ดูนะฮะว่ามันฉีกยากมากแค่ไหน
ต้องใช้แรงมากเลยนะ
นี่
ถ้าเทียบกับสำลีธรรมดาที่แบบปึ๊บแล้วออกเลยนะฮะอูแต่มันดูมีคุณภาพมากเลย
ใช่ อ่ะ มาต่อที่อีกตัวหนึ่งดีกว่าเรื่อง
อันนี้เขาบอกว่าสกัดเย็นสะท้อนแดดจ้า indoor and outdoor สูตรเซรั่มไม่มันไม่ขาวลอยสำหรับผู้ชายที่ปกติทา
กันแดด
กันแดดแล้วหน้าลอยมี
มี
มีเยอะมากด้วยนะฮะคือปกติผู้ชายไม่ชอบทาอะไรเยอะอันนี้มันจะเป็นแบบว่าแค่กันแดดอย่างเดียวเนี่ยมันเขาเรียกว่ายังไม่ครอบคลุมตัวนี้เขาจะมีแบบว่ากระจ่างใสด้วยนะฮะ
อืม
มันจะช่วยเรื่องเอ่อ brightening ด้วยนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่ามี cool exact จึงคุณค่ายาวนาน สิบสอง อาหารผิว
การที่เราใช้ ยู วี หรือว่าครีมกันแดดนะครับ มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ พอๆกับการที่ทามอยเจอไรเซอร์เลยนะ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริง
คือ อันนี้คือเขาบอกว่าเขาใส่กลูตาไทโอนมาด้วย
ๆอืม
ใส่วิตามินซีมาด้วยนะครับผมเออ
อันนี้คือง่ายๆครับ กันแดดที่ไม่มันแล้วก็ไม่ขาวหรอก
และบำรุงไปด้วยในตัวมี whitening นะทาและหน้าขาวส่วนตัวต่อไปนะฮะก็คือซีรั่มที่เป็นเป็นโฟมซีรั่ม
อืม
ปกติเราจะเห็นเป็นซีรั่มที่คือทาหน้า
แต่เท่าที่เกมเข้าใจนะ เกมคิดว่ามันเป็นโฟมล้างหน้าที่ผสมเซรั่มเข้าไปด้วย คือเวลาที่เราล้างหน้าเนี่ยบางทีเราอาจจะทำให้หน้ามันแห้งอะไร
อ่า
แต่ตัวนี้เขาอาจจะผสมเซรั่มเข้าไปด้วยทำให้แบบการล้างหน้าของเราเนี่ยไม่ไม่สูญเสียความ
หน้ามันไม่แห้งเกินอ่า moisturizer ของมัน
อ๋อ
คือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยสองอย่างก็คือช่วยกำจัดพวกแบบว่าสิ่งสกปรกบนหน้าแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่แบบสมมติว่าไปโดนแดดมาแล้วก็ควรจะใช้ตัวนี้ซะหน่อยนะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับแล้วก็ในเซรั่มตัวนี้เนี่ยมันมีเอ่อแร่ธาตุของหินภูเขาไฟอยู่
มันมีการวิธีการเปิดคือหมุนตรงหัวอย่างนี้นะฮะถ้าเปิดอย่างนี้อ่ะล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้อ่าอย่างนี้งี้ถือว่าสมมติไปสนามบอลปุ๊บอ่ะอย่างนี้ล็อกอย่างนี้
อ่าแล้ว ปกติไปทำอะไรนะ
ไปตีแบด โอเคเดี๋ยวเรามาลองเนื้อกันนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นสีแดงใสนะฮะ โอ
ว้าว
้
โอ้โหมันน่าล้างหน้ามากเลยอะรู้สึกเย็นไหม
รู้สึกว่าเย็นใช่
เพราะว่าเขามี icy freezing
ผู้ชายชอบแบบออกแดดออกกำลังกายนะฮะก็ ล้างหน้าตัวนี้ก็ทำให้เราแบบ refresh ขึ้นมาได้นะฮะ
อืมใช่
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเช็ดออกด้วยสำลีตัวนี้เราดูว่ามันดูดซึมดีแค่ไหนนะฮะ
สำลี อ๋อคือ อ๋อ
อุ้ยเช็ดรอบเดียวหายหมดเลยนะครับผมสำลีตัวนี้มันซึมซาบดีมากแม้ว่ามันจะเล็กแค่นี้ก็ตามนะครับผม
อืม ใช่ครับ
ไปเยี่ยมมากนะฮะไปตัวต่อไป
ตัวต่อไป
อันนี้คือเหมือนว่านะ อันนี้จะมีความคล้ายๆกับอันนี้คือมัน คือถ้าดูแค่ตรงนี้รู้สึกว่าเย็นเลยแค่เดินไปเดินไปปุ๊บเดินไปสมมติว่าอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยปุ๊บ
เย็นเลยฮะ หนาวโอ้
โอ้โหโอ้โหอันนี้หนาว
หนาวเลยนะ
หนาวเลยเพราะว่ามีหน้า polar bear อยู่หน้ามันเป็น light cream โอ้เกมเพย์
ฮะ
เกมเพย์จะบีบมาทาทั้งตัวเลยเหรอ
<laughs>
อืมโอ้โหเย็นเลยเย็นแบบเย็นเลยทุกคน
ทาทั้งตัวเลยนะครับพอดีผิวกำลังแห้ง
เอ่อมันเป็น hydrating cream นะฮะก็คือช่วยเรื่องความชุ่มชื้นนะครับผม
มันรู้สึกสดชื่นมากๆเลยอ่ะผิวผิวรูขุมขนเรารู้สึกว่าแบบกำลังดีๆด้าๆอยู่กำลังตื่นเต้นกับความเย็นอันนี้อยู่
เออ
คือมันสามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นก่อนหรือตอนก่อนนอนนั่นเอง มันก็จะไปช่วยบำรุงผิวอะไรต่างๆนะครับ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรอยด่างดำกระจ่างใสทันที แล้วก็พวกริ้วรอยต่างๆ หลายๆคนเคยเป็นไหมว่าเดี๋ยวตรงนี้ก็ ผิวหน้ามันไม่สม่ำเสมอ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของตรงนั้นด้วย แล้วก็เสริมความชุ่มชื้นยาวนานมาก
all day เลยนะฮะก็ถ้าใครสนใจก็ ซี เอฟ กันเข้ามาเลยนะฮะก็แคปจอไว้แคปจอแล้วก็ส่งมาทาง
ซีเอฟซี เอฟ กระดิ่งกระดิ่งอยู่ไหน
Messenger
ผิวที่ทาแล้วเนี่ย พอเราแตะแล้วอ่ะเราจะรู้สึกถึงความฉ่ำน้ำ
มันรู้สึกว่ามันขาวขึ้นอะนะฮะโอเคนะครับผม
โอเค เดี๋ยวเราลองแกะ Blue Juice for Men ดีกว่า
ใช่ครับผม
เป็นกันแดดนะครับ อันนี้คือเอาไว้ใช้หลังสุดหลังจากที่เราทาพวกมอยเจอไรเซอร์ต่างๆ เรียบร้อยแล้ว อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นเนี่ยก็คือเนื้อครีมของเขามีสี
เอ้ย
<laughs> เนื้อครีมเนี่ยมันเป็นสีฟ้านิดนึงนะฮะอ่ะเอาเอาไปลองช่วยกัน
<laughs> นะฮะ
โอ้ ว้าว นี่นะครับ อ่ะ
แหมเขารีวิวสกินแคร์เหมือนเขาเป็นแบบว่า professional อ่ะ
ผมเป็น professional ทางด้าน skincare อยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าใช้เยอะมาก ใช้หลายตัวมากๆ
ก่อนออกจากบ้านนี่เกมเพลย์ใช้ประมาณสามสิบตัว
สามสิบ อันนี้เรื่องจริง
ใช่เหรอ
ใช่
สามสิบตัวเลยเหรอจริงเหรอ
ออกเมื่อกี้ฟังเป็นสามสี่ตัว
อ๋อถ้าสามสิบตัวนี่คือ
สามสิบตัวนี่คือกว่าออกจากบ้านโอ้โหปาดนู่นปาด
เอ่อ ก็คือตอนเช้าเสร็จปุ๊บก็คือ night routine เลย
ใช่
morning routine เสร็จปุ๊บ night routine เลย
อ่ะโอเค เมื่อกี้ลองบีบให้ดูแล้วนะครับ ให้เห็นด้วยว่าเนื้อครีมของเราเนี่ยมันบางเบามากๆเลย ไม่อยากจะเชื่อนะ คือเกมเพลย์ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่ามันจะสามารถบางเบาได้ขนาด
เพราะว่าห้าสิบนี่ถือว่ามากแล้วใช่ไหม
ห้าสิบถือว่าเยอะนะ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของการอุดตันของสิวอะไรต่างๆด้วย
อ่าเพราะว่า ส่วนใหญ่ครีมกันแดดเนี่ยพอมันเป็นครีมกันแดดมันต้องปกปิดแล้วมันต้องแบบ cover เราเนี่ยส่วนมากจะทำให้เราอุดตันได้สิวอุดตันได้
ใช่ อ่าโอเคโรจูคีจบไปแล้วนะฮะสำหรับผู้ชายใครที่กำลังมองหาพวกเอ่อครีมกันแดดนี่ก็ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับถ้าเกิดใครที่กำลังหาตัวที่มันบางเบาอยู่
นะฮะ หมด โอเคนะฮะต่อไปเราจะทำการรีวิวเจ้าตัวนี้นะฮะ บี โอ อา
พี่โอเร
บี โอ อา อันนี้เขาบอกว่าเป็น facial sheet facial sheet
ใช่คือปกติหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแบบเป็นแบบเนี้ยเป็นซองแล้วก็เอาไว้เช็ดมือใช่ไหมแต่ตัวนี้เขาออกแบบมาให้สำหรับเช็ดหน้าโดยเฉพาะเลย
อ่า คือเขาบอกว่ามันเป็น tough tech ก็คือแบบมันจะค่อนข้างแข็งแรงตัวผ้านะฮะ
เส้นใยเขาจะแข็งแรง
แล้วก็ไม่ขาดง่ายผ้าไม่ม้วนนะฮะแผ่นใหญ่ชุ่มชื้นโอ้โหดูแบบมินิมอลมากดูแบบ
ครับ
cool มากคือเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยใช้แทนพวกโฟมล้างหน้าได้ด้วยจะอยู่ในประมาณนี้ ถ้าถ้าให้เรียงลำดับนะฮะ
ครับ
ก็คือเพราะว่าบางทีเราออกกำลังกายบ่อยๆแล้วเราแบบไม่อยากจะล้างหน้าบ่อยๆเพราะมันทำให้เสีย moisture บนหน้านะฮะเราก็ใช้ไอ้ตัวนี้เช็ดแทนได้นะครับ
อืม แล้วที่สำคัญคือมันเย็นด้วยมันทำให้หน้าเราสดชื่นเวลาที่เราเช็ดอะไรเงี้ย
โอ้แต่มันเย็นมากนะฮะมันเย็นมันมันเหมือนเย็นเหมือนแบบแช่เย็นมาทุกคน
ใช่
แล้วมันก็มันก็มันก็ดูบางด้วยนะแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็น แบบ tough tech นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะ
โอ้ยหอม
จะขาดยากมากนะฮะทุกคน แต่อันนี้คือ
เราออกแรงเยอะเออ
เกมจอมพลังเจ้าหนูจอมพลังนะเกมเจ้าหนูจอมพลังฉีกขาดหมดละสำลงสำลีอะไรเป็นไอเทมที่ต้องซื้อเลยนะฮะเพราะว่า
อย่าเดี๋ยวก็จะมากหลุด
เฮ้ยทาถึงตัวเลยเหรอ
<laughs> คุณเล่นเพราะฉะนั้นเราไปที่ตัวต่อไปเลยดีกว่า
ถ้า ไม่เราจะจัดไว้ตรงนี้
เอาเราจะจัดไว้ตรงนี้
นะฮะ
ตัวต่อมา
อ่ะ ตัวนี้ก่อนละกันอันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นอุ้ยนี่เท่มากเป็น
ฮาวาย
Hawaii Edition Limited Edition ด้วยนะครับผลิตแค่อ่าแบบไม่กี่กระป๋องนะครับเป็นเป็นลายเฉพาะ
อ่าเพราะว่ามันเป็น limited edition
สวยมากนะฮะกระป๋องมันจะสีดำด้านนะครับผม
คุณค่าแก่การสะสมมากๆเลยเอาโชว์นะกล้องนิดนึงคือคุณค่าต่อการเก็บสะสม
มันสวยมาก ซึ่งมันเป็น limited edition แล้วในคอลเลกชันนี้มันจะเป็นกลิ่นใหม่ๆ
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันมีไม่ใช่เป็นแค่เมืองเมืองเดียวนะฮะ
ใช่ครับมันมี
มีหลาย
ลอนดอน
นะฮะ
โซล
โซลด้วย
นิวยอร์ก
นิวยอร์กด้วยนะฮะ
หรือตัวนี้เลยก็จะเป็นแบบผู้ชายฮาวาย
ฮาวายนะฮะก็คือพอฉีดเสร็จปุ๊บ พรุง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 อ๋อวิธีฉีดคือต้องอย่างนี้นะฮะก็คือ
อือฮึ
ฉีดเป็นไขว้อย่างนี้เป็นรูปตัว S นะครับผม
โอ้ใช่ใช่
อืมเพราะฉะนั้นเราฉีด
เป็นรูปตัว S
เมื่อกี้หนักมือไปนิดนึง
รู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่แบบดูชิลๆไปเลย
โอ้โหดูต้องผมผมมันจะต้องแบบว่า
ดู ชิลๆดูแบบว่าเฮ้ยหยิบอูคูเลเล่มานี่ปะเป๊ะ ตัวนี้ก็ชิลไปนะฮะ
ถ้าใคร อยากรู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง แล้วผมก็ยังไม่ไม่รู้ว่ากลิ่นอีก สาม ตัวเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะไปที่ Tops Supermarket แล้วก็ไปลองไปดมดูว่า
อืม
อันไหนที่มันแบบว่าสไตล์เรานะฮะ
ใช่ครับไปลอง
ลองดูนะครับผม โอเค อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนที่สุดท้ายแล้วแหละ
ตัวสุดท้าย
ครับ
รู้หรือเปล่าว่ามันคืออะไร
เอ่อน่าจะเป็นเจลล้างหน้าใช่ไหม
อย่าเพิ่งอ่านไม่ใช่
ฮะ
ตัวนี้มันเป็นไอเทมลับคือเดี๋ยวจะให้เล่นเกมกันก่อน
ครับ อือฮึ
แล้วก็ใครที่เล่นเกมแพ้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เอาเนี่ยไปรีวิวเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะครับโดยการที่เราจะกินน้ำเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราเลยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะโยนอัพรับเปาะแล้วก็ให้มันมาตกอย่างนี้แล้วเราก็แดบอ่ะมา
อืม โอเค
เคยทำได้ปะ
เคยทำได้ดิ
จริงเหรอ
เนี่ยทำให้ดูได้เลยเนี่ย
มาทำดิ
หลอกหลอกอันนี้ warm warm เอามามาเอาจริงละเอาจริงละนะฮะหนึ่งสองสาม
สองสาม
เฮ้ย
อีกทีหนึ่ง
โอเคนะฮะผมชนะนะฮะในรอบนี้นะฮะมันคืออะไรสรุป
อันนี้นะครับมันเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเฉพาะจุดสำหรับผู้ชาย
อืมแล้วแล้วเกมจะรีวิวยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะเข้าไปล้าง
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเรารีวิวตรงนี้ด้วยกันให้ให้เขาให้เขาเห็นแค่ว่าเนื้อของมันเป็นยังไงก็บอกนะไม่ต้องถึงตรงนั้น
<laughs> เออไม่ต้องเหรอ โอเค
ฉายใน YouTube ไม่ได้เลยนะฮะเรารักแฟนๆก็จริงแต่ว่าเราไม่ต้องเปิดเผยในแบบบางเรื่องก็ได้
คือจริงๆแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าผู้ชายเนี่ยไม่ต้องไปดูแลตรงนั้นแต่จุดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องดูแลให้ความสำคัญมันเหมือนกัน
ฮะ
เราก็ควรจะต้อง take care เขาให้ดีเหมือนกัน่
ใช นะฮะ
นะครับคือตัวนี้มันลดแบคทีเรียนะครับลดพอมันไม่มีแบคทีเรียกลิ่นอับชื้นก็จะไม่ค่อยมี
รีวิวเหมือนเคยใช้
เคยใช้ไหมน่าสนใจอยากจะลองใช้เหมือนกัน
กลิ่นจะเป็น feeling แบบเหมือนสมุนไพรเบาๆนะฮะ มิ้นมิ้นเบาๆนะฮะ
ขอดมหน่อยกลิ่นไม่แรงไปนะครับเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นสูตรอ่อนโยน
ก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือใหม่จริงๆเราเรายังไม่รู้เลยว่ามี
แต่ว่าเกมอะเคยเห็นมานานแล้วเหมือนกันตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าผู้หญิงเขาก็มีใช้อะเราก็เลยอยากไปลองหาดูว่าเอาผู้ชายมีใช้กันเปล่า
แบบนี้อยู่บน อ่า โอเคครับผมก็ก่อนอื่นเราจะเรียงให้ดูเลยนะครับว่าอ่ารูทีนจริงๆมันควรจะเป็นยังไงโอเคประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ง่ายๆจริงๆก็ได้แล้วนะเพราะว่ามันมีค่อนข้างครบเหมือนกันก็คือตัวของล้างใช่ไหมฮะล้างสองอย่างนะฮะแล้วก็ light cream light cream เสร็จก็เป็น sunscreen ก็ได้เพราะผู้ชายก็ไม่ได้อะไรมากแล้วก็ออกจากบ้านก็ใช้ตัว Axe นะฮะอย่างเดียวก็คือครบคือแต่ถ้าใครอยากจะที่จะแบบดูแลตัวเองมากกว่านี้นะฮะก็ตามไปที่ Tops Supermarket ได้มีทุกอย่างนะฮะ
มีเยอะมากๆครับ
มีทุกทุกอย่างใน routine ที่ควรจะมีมากมากหน้านะฮะยังไงถ้าใครสนใจก็ไปตามไปดูที่
ใช่
Tops Supermarket ได้ครับโอเคนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้นะฮะสำหรับคนอาจจะ expect ว่าเฮ้ยอาจจะได้ดูรีวิวของคุรินนะฮะคุรินใช่ไหมคุรินนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรดีกว่าโอเคสำหรับวันนี้ฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กด
โคริน
subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยถ้าอยากให้เรา unbag อะไรนะฮะก็ส่งคอมเมนต์กันเข้ามาใช่
คอมเมนต์ แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้ท็อปส่งสินค้าเหล่านั้นมาให้เรา
อืม ที่
รีวิว
ครับผมใช่ฮะที่เรารีวิวได้
อันนี้ก็รีวิวได้
อย่าเลยดีกว่า อันนี้ก็อยากรีวิวแล้วเกินรีวิวไหม โอเค งั้นเราวันนี้เราลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ